นี่จ้า เนี่ย ไม่ต้องมากไม่ต้องมายนะคะ เอาไว้ดูเล่นนะ ใส่ถังเล่นๆบนตึกสูงขนาดนี้นะ นี่จ้า นี่แค่นี้ก็เป็นแล้วจ้ะทุกคนคะ แค่นี้ก็เป็นแล้วดู ดูติดแล้วนะคะ ติดแล้วลูกใหญ่ด้วย พันธุ์ดี พันธุ์งามด้วยค่ะ นี่ติดแล้วหอมเชียว นะ ไม่ใช่ติดแค่ลูกเดียวนะคะ นี่จ้ะเดี๋ยวจะให้ดูนี่ เป็นกระตุงเป็นกระตังนี่ นี่จ้ะ ดูดู ดูจ้ะ สะออนกันไหม แต่ละกิ่งแต่ละก้านนะคะ ยังมีติดอีกนะ ต้นนี้ต้นนี้ก็ติดนะดู ใส่แค่นี้เพื่อนๆไม่ต้องมาก นี่แค่นี้ก็ได้ชมนะคะได้ชมดู ฉันขอแอบดูเธอหน่อย พันนี้สวยนะพันนี้สวย รอเขาสุกนะคะคล้ายๆมะยมนะ เนื้อเขาจะคล้ายๆกับเชอรี่นะแซ่บค่ะแซ่บ ดู นี่ค่ะ กำลังติดอีกหลายจ้ะกำลังติดอีกหลาย ไม่ต้องปลูกมากปลูกไม้สองต้นก็เหลือเฟือแล้วถ้าใครอยากขยายนะคะอยากขยาย เอ่อตอนนี้เขาออกดอกเนาะ มันจะมีกิ่งมีแง่งข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ได้แง่งหนึ่งแล้วที่เห็นเห็นนะคะ เอาไปปักค่ะเพื่อนๆไม่ต้อง ไม่ต้องไปเสียเวลาปลูกใหม่ค่ะเพราะว่าเขาติดง่ายเขาเป็นอะไรที่ติดง่ายนะ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ย อันนี้ใบเยอะไปนะคะเดี๋ยวนุ่นจัดการตัดใบออกนิดนึง ค่ะ แค่นี้ดู แค่นี้ก็งามแล้วแค่นี้ก็ได้ชมได้ชิมนะคะแล้วก็เยอะเหลือเฟือกินไม่ทันเวลาเขาสุกนะแต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างนะก็ตัดแง่งนะคะปักชำใส่ที่ใหม่เพราะว่า มันถังเล็กนิดเดียวนะคะบางทีเขาพื้นที่เขาอาจจะไม่พอนะเขา เขาต้องการพื้นที่ขยายตัวเขาเองด้วยนะแล้วก็ขยายไม่ยาก หักหรือตัดนะคะกิ่งจะได้สวยแล้วก็เอาไปปักใส่ดินเลยค่ะทิ่มลงเลยแหทิ่มลงเลยนะคะทิ่มลงเลย นะมันก็จะได้เอ่อเป็นต้นใหม่ ออกผลไวด้วยไม่ต้องเพาะจากเมล็ดนะคะเวลานุ่นเพาะนุ่นก็จะเพาะแค่สองต้นเพราะเหลือจากนั้นนุ่นก็รอให้เขาโตแล้วก็ ขยายพันธุ์ด้วยแขนงของเขาเอาค่ะ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาปลูกด้วยเมล็ดใหม่จ้า ที่บ้านก็เพียบเลยเพื่อนๆก็ขออยู่ว่าจะเอามาให้ไอ้ขอไม่เสียดายค่ะเสียดายกระถางอย่างเดียวนะจ้า อ่ะ คลิปนี้ไงก็ไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า